สวัสดีครับ ท่านผู้ชม วันนี้ทีมงานคุณฟุ้งโภชนาก็เตรียมนะครับที่จะออก งานโต๊ะจีน แถวแถววัดภูมิลินทร์นะครับ อีกงานหนึ่ง แถวแถววัดพวงมาลัยนะครับ ก็ทีมงานเราก็เตรียมพร้อม กันอย่างขมักเขม้นนะครับ ซึ่ง เราก็จะไม่ให้งานนี้ผิดพลาด นะครับ ทุกงานนะครับที่เราออก อาหาร เราจะเตรียมงานเป็นอย่างดีนะครับ แล้วก็จะไม่ให้ผิดพลาด เราเตรียมงานนะครับ เราเข้าไปดูในครัวกันนะครับว่าทีมงานเรากำลังเตรียมอะไรกันบ้างนะครับ วันนี้ก็วันที่ สิบสี่ กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะครับ ที่เราถ่ายเนี่ยก็ จะสื่อความหมายให้รู้ว่า เราซื้อวัตถุดิบมาจากไหน แล้วก็ทีมงานเราจัดเตรียมกันแบบไหน เราจะได้ให้ลูกค้ามั่นใจได้ว่า อาหารของเรานี่วัตถุดิบที่มาจากตลาด อย่างพวกของสดก็จะมาจากตลาด ตลาดปลาจังหวัดสมุทรสงครามนะครับ แล้วก็พวกผักก็เราก็จะไปที่ศรีเมือง เราจะได้ผักสดๆนะครับ เพื่อ ให้กับ ลูกค้านะครับ ก็ขอบคุณมากๆครับสำหรับท่านเจ้าภาพนะครับ ที่ไว้วางใจทีมงานคุณฟุ้งโภชนา ก็ อย่างที่หนึ่งนะครับ เป็นออเดิร์ฟ อย่างที่สองของเรานะครับเป็น ไก่ผัดเม็ดมะม่วง ดึงไปยาวๆนิดนึงที่แกะง่ายๆให้มันคิดไป
ไหลแล้วไหลแล้ว โคกหยิบผ้าที่หลังโต๊ะมา ดึงไปดึงมาไง
จานเปียก จานเปียกจาน
ใจเย็นน้ำต้มยำจะรับค่ะ ขอน้ำหน่อย ใจเย็นน้ำต้มยำจะรับค่ะ ขอน้ำหน่อย